สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรวิ่งล่าง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นสูตรเลขวิ่งล่างแบบตัวเดียวนะคะ สูตรค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ แต่ก็เดินดีเนาะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังนะคะ ก็มีใช้หลักแสนคูณด้วยสาม บวกร้อยบน ร้อยครั้งที่สอง บวกร้อยครั้งที่สาม บวกร้อยครั้งที่สี่คูณด้วยสอง บวกสิบครั้งที่สี่ บวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x นะ ตัวเดียวเลยนะคะ อ่ะ อย่าลืมนะ มีการบวกหนึ่ง อ่ะมาเริ่มแกะสูตรตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดที่หนึ่ง ประมาณนี้จะพอเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่า ระยะไม่ยาวมากนะคะ ระยะหวังผลนี่แหละ ระยะสั้นๆนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก สี่หก อาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตามคำสั่งสูตรเลยนะ ตัวแรกก็คือแสนแสนก็คือเลขเก้า อ่ะ เก้าคูณสาม เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทำการบวกกับร้อยบนเลขสี่ แล้วก็บวกกับร้อยครั้งที่สองเลขห้า แล้วก็บวกกับร้อยครั้งที่สามเลขหก บวกกับร้อยครั้งที่สี่ สองสองสี่ เอาคูณกับสองนะ แล้วก็สิบครั้งที่สี่เลขเก้า แล้วอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ตามนี้เลยอ่ะ ตัวเดียว แล้วก็ผล ตัวหนึ่งนี่ก็คือตัวคงที่วงกลมไว้นะฮะ แล้วก็จะออก งวดแรกออกที่เราทำให้ออกที่ สี่หกนะ สี่หก ลองบวกดูก่อน เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด บวกห้าเป็นหก หกกับหกก็เป็นสิบสอง สองก็ หกก็เป็นเอ้ยสองกับสี่เป็นหก อ่ะงวดแรกได้เลขหก อันนี้เป็นสิบอันนี้เป็นสิบอันนี้เป็นเก้ากับเจ็ดก็เป็นสิบหกอ่ะถูกต้อง บวกย้อนไปย้อนมาก่อนนะคะ อ่ะงวดแรก มาดูงวดที่สองเลยเนาะเดี๋ยวค่อยใส่สี เพราะว่าเพิ่งเขียนเสร็จใหม่ๆสี่หกนะเราดูแสนสามสามเก้า แล้วเราก็บวกด้วยร้อยบนเลขแปด บวกร้อยครั้งที่สองเลขศูนย์ ร้อยครั้งที่สามเลขสาม ร้อยครั้งที่สี่เลขศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์สิบครั้งที่สี่เลขห้าและอย่าลืมบวกกับหนึ่งคงที่ บวกกันสิบเจ็ด เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ดบวกกับสามก็เป็นสิบหมดไปห้ากับหนึ่งก็เป็นหก ข้อที่สองก็บวกได้หกเลขหกเหมือนกันเลยเนาะ ต่อมาก็ออกไปที่หกหก อ่ะอันนี้มาสิบหน่วยเลย หกตัวที่ สองนะคะสองตัวแล้วเลขหก ต่อมางวดที่สาม งวดที่สามตัวที่ออกหกหกมาดูหลักแสนเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด บวกร้อยบนเลขสอง ร้อยครั้งที่สองเลขสาม ร้อยครั้งที่สามเลขสี่ ร้อยครั้งที่สี่เลขหก หกคูณสองเป็นสิบสอง แล้วก็บวกกับสิบครั้งที่สี่เลขหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ตัวหนึ่ง หนึ่งกับสองเป็นสามเป็นหกเป็นสิบนะหมดแล้วนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสามเป็นสี่ตัวนี้ได้เลขสี่ อ่า เมื่อต่อมาออกสี่สี่ โอเค สี่นี่ก็ไว้ที่สิบก็ได้ที่หน่วยก็ได้นะหน่วยก็สามงวดเลยนะอย่างนี้ ต่อมา ขยับไปอีกงวดหนึ่งแล้วกัน ครึ่งครึ่งก่อนนะคะ งวดที่สี่งวดที่ออกสี่สี่มาทำสูตรแสนเลขเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด ร้อยบนเลขสี่ ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง ร้อยครั้งที่สามเลขเก้าร้อยครั้งที่สี่สองสองเป็นสี่แล้วก็สิบครั้งที่สี่เลขเจ็ด บวกกับหนึ่งคงที่ เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ตัวนี้เป็นห้า ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง สองก็บวกกับหนึ่งเป็นสาม งวดนี้ได้เลขสามออกมาที่หกสามโอเคเข้าเลขหลักหน่วยอีกนะคะ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์แวะใส่สีก่อน อันนี้คือหนึ่งคงที่ เราก็บวกมาฮะได้ที่เลขหก ออกมาที่สี่หก หก สองตัวเลย แล้วก็เลขสี่ สี่ สี่ อันนี้เลขสาม ออกหกสาม ตามนี้เลย ต่อมานะคะ งวดที่ห้า หลักแสน อ่ะ เลขเจ็ดนะ เลขหลักแสนเลขเจ็ด เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด แล้วก็ร้อยบนเลขเก้า ร้อยครั้งที่สองเลขสาม ร้อยครั้งที่สามเลขศูนย์ ร้อยที่สี่สามคูณสองเป็นหก สิบครั้งที่สี่เลขสี่ บวกกับหนึ่ง คงที่ สิบหมดไป สามกับหกเป็นเก้าเป็นสิบหมดไปนะ เหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาเลย สี่ออกอะไรเอ่ย หนึ่งสี่ ต่อมางวดที่ งวดที่หกเลยเนาะทำงวดที่หกก่อน ตรงหนึ่งสี่แสนห้าสามเป็นสิบห้า ร้อยบนเก้า ร้อยที่สองสาม อ่า ร้อยที่สามสามร้อยครั้งที่สี่เจ็ดเจ็ดสองเป็นสิบสี่ แล้วก็ ร้อยครั้งที่สี่ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำผิดบ้างเนี่ย หนึ่งสี่นะหลักแสนห้าสามเป็นสิบห้าร้อยบนเก้า ร้อยครั้งที่สองสาม ร้อยครั้งที่สามเจ็ดนะคะ ร้อยครั้งที่สามเจ็ดนะยังไม่ต้องคูณ อืมร้อยครั้งที่สามเจ็ด แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เก้าสองเป็นสิบแปด สิบครั้งที่สี่หก บวกหนึ่งคงที่ ตามนี้เลย อันนี้เป็นสิบ อันนี้เป็นสิบสี่ สี่กับหกก็เป็นสิบเหลือแปดกับหนึ่งก็เป็นเก้า สี่แล้วก็เก้า ออกมาที่เก้าหนึ่ง โอเคถูกต้อง สี่นี้มาที่หน่วย เก้านี้มาที่หลักสิบ จากหน่วยทุกงวดนะอย่าโยกมาสิบเลยนะคะ ต่อมางวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดตรงออกเก้าหนึ่งหลักแสนสอง สองคูณสามเป็นหก ร้อยบนศูนย์ ร้อยครั้งที่สองก็ศูนย์ ร้อยครั้งที่สามสอง ร้อยครั้งที่สี่ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สิบครั้งที่สี่เลขเก้า แล้วก็หนึ่งคงที่ หกศูนย์สองแปด เป็นแปดนะได้แปดพอดีเลย แปดออกมาที่แปดห้า ตามนี้เลย เหยียบขึ้นไปนะเลขอ่าดูงวดที่แล้วเลยนะคะ งวดที่แล้วก็คือแปดห้านะเอาแสนหลักสาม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 เก้า ร้อยบนเจ็ด ร้อยครั้งที่สองสี่ ร้อยครั้งที่สามเก้า ร้อยครั้งที่สี่ห้าสองเป็นสิบ สิบครั้งที่สี่แปดและบวกกับตัวสุดท้ายเลขหนึ่งคงที่ บวกกันเก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบหมดไปเก้ากับหนึ่งนี่เป็นสิบหมดไปเหลือเลขแปดตัวนี้ยกมาตั้ง ออกมาที่อ่ะงวดที่แล้วแปดเก้าโอเค หน่วยทุกงวดเลยนะอันนี้มาสิบ การใส่สีก่อนนะเลขสี่ เลขเก้า เลขแปด เลขแปด จากหลักหน่วยโยกมาเป็นหลักสิบ ค่ะตามนี้เลย ต่อมานะคะงวดที่เราจะใช้ ถึงงวดที่เก้า จะได้เลขอะไรมาเช็คกันนะแสน อ่ะแสนก็คือเลขหกนะคะ หกสามเป็นสิบแปดร้อยบนเลขห้า ร้อยครั้งที่สองเลขหกเอาแค่นี้ก่อน แสนหก หกสามเป็นสิบแปด ร้อยบนเลขห้า ร้อยครั้งที่สองเลขหก ร้อยครั้งที่สามเลขแปด ร้อยครั้งที่สี่สี่สองแปด แล้วก็สิบครั้งที่สี่เลขห้า และตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งคงที่ ทำการบวกกันแปดกับห้าเป็นสิบสาม สามกับหกเป็นเก้า เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับแปดก็เป็นสิบห้า ห้ากับห้าเป็นสิบอ่ะหมดไปแล้วเหลือเลขหนึ่งอ่ะยกมาตั้งเลยได้หนึ่ง อ่ะ เราก็จะดูว่าตัวนี้จะมาไหมจะลดแต้มเพิ่มแต้มหรืออะไรยังไงอันนี้เอาตามที่มันเคยเข้ามาทั้งหมดแปดงวด เราก็จะรอผล รอผลวันที่สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ดอ่ะ ปากกา ตามนี้เนาะ Me De Channel ใส่ช่องซะหน่อย Me De Channel C H A N N E แล้วก็ L อ่ะใส่ดาวไป นะ อันนี้ก็จะ รอผลอยู่ ว่าเลขหนึ่งนี้จะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะ เราก็เคยจับมาเนาะ จับตัวที่ได้แต้มเดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้าเดี๋ยวอาจารย์จะจับให้ว่าน่าจะใช้เป็นเลขอะไรบ้างนะคะ เลขหนึ่งตัวนี้นะจะเดินต่อไปหรือเปล่านะคะ เราเคยจับเอาไว้หลักสิบที่ได้สามและสามหนึ่งแต้มสี่ถ้าสี่หนึ่งแต้มห้ามันไม่มีนะคะแต้ม มันอาจจะ มาตัวใดตัวหนึ่งนะ นี่ค่ะ วันนี้ Me De Channel นะ อ่าใส่สีให้นะ อันนี้เรามาดูนะ หนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ในครบนะคะครบล่างที่เราทำครบล่างระยะยาวนะ เอออาจารย์ก็เขียนไปให้หลายครั้งแล้วเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเลขหนึ่งตัวนี้นะที่เราทำได้ไปจับกับแต้ม แต้มสำหรับงวดนี้จะมีแต้มเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงไหนดีแต้ม เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละแต้ม แต้มล่าง หรือว่าแต้มสองตัวล่างอ่ะเขียนแค่แต้มล่างก็เข้าใจนะคะแต้มล่างก็จะมีตัวเลขในต่อไปนี้นะสี่ หก เจ็ด แปดหนึ่งสอง อ่าเรามาจับเลยนะคะถ้าสี่หกเจ็ดแปดหนึ่งสองมา ตัวแรกเลย เราก็จะ แต้มสี่นะ หนึ่งอะไรได้สี่ ทางมันมาหลักหน่วยนะคะถ้าเป็นหน่วยแทบทุกงวดเลยแล้วคราวนี้ก็โยกมาที่สิบ อาจจะอยู่แนวทางของเลขหลักสิบนะคะอาจจะอยู่แนวทางของหลักสิบแต่ถ้าเกิดชอบก็แค่กลับตัวแค่นั้นเองนะคะ เพราะปักหลักสิบเราก็ไปเด่นในตัวที่มายากนะคะแต่ก็ดับชนเด่นอาจารย์บอกแล้วว่าก็ให้เลือกไว้นะคะก็แค่ชุดเดียวนะคะ มีอยู่ประมาณตอนนี้สองชุดแล้วนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มอีกหนึ่งชุดที่จะจัดให้ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจับจากตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกตัวที่ใช่นะคะ ถ้าเราเอาแต้มสี่ก็หนึ่งสาม หนึ่งสามก็เป็นตัวมายากแล้วก็เป็นเลขคี่คี่นะคะท่านผู้ชมแต้มสี่อาจารย์เขียน ไว้ตรงนี้เลยห้อยไว้ตรงนี้คือแต้มสี่ นะคะ หนึ่งสามคือแต้มสี่ ตัวต่อไป หนึ่ง หนึ่งอะไรได้หก หนึ่งห้า หนึ่งห้าใช่ไหมซึ่งจะเป็นแต้มหก ต่อมา หนึ่งอะไรได้เจ็ด หนึ่งหก ก็เป็นแต้มเจ็ด ตัวต่อมา หนึ่งอะไรนะได้แปดหนึ่งเจ็ด ก็เป็นแต้มแปด อ่า แต้มแปดอันนี้แค่นะแต้มแปดนะ เจ็ดแต้มแปดแล้วก็ หนึ่ง อะไรได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ก็เป็นแต้มหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หนึ่งอะไรได้สองหนึ่งหนึ่ง แต้มสอง นี่จะมีทั้งหมดหกตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวถูกต้องแล้วนะคะทีนี้ในครบที่เราทำมาได้นะอันนี้เป็นครบระยะยาวสามสูตรนะจับชนกัน ทุกสูตรยังไม่เคยมีสูตรไหนหลุดนะคะแต่เราก็ไม่ทราบว่างวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดใช่ไหมเราก็คำนึงถึงอ่ะหนึ่งสามมันก็มีอยู่นะคะแต่ มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะเป็นสูตรเก่าสูตรโบราณนะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นแนวทางของเลขคู่สำหรับงวดนี้ คู่ไหนที่มีเลขคู่จะมีแค่สองตัวก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกอ่ะ แล้วเราเคยทำไปได้นะ เลข มีหนึ่งกับแปดตัวหนึ่งใช่ไหมก็มีชนก็มีโอกาสมาได้นะคะเลขหนึ่งตัวนี้ท่านผู้ชมนะ หนึ่งอาจารย์ก็จะชอบนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบก็ต้องกลับเป็นสามหนึ่งนะสามหนึ่งอันนี้นะใช้ดินสอกลับไว้ให้ หนึ่งสามนี่ถ้าจะมายากถ้าใครชอบก็เป็นสามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งไปหนึ่งหกนี่ถ้าเป็นทางตรงนี้อาจจะจะได้ตัวนี้นะคะ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งศูนย์นี่ก็เป็นปีใหม่นะไม่แน่ไม่แน่ใจค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเลขมงคลใช่ไหม ตามนี้เลยนะคะ ถ้าทั้งหมดนี้อาจารย์ก็จะชอบแค่ ตรงนี้ก่อนหนึ่งหก ก็หนึ่งศูนย์ แล้วก็จะมี ถ้าหนึ่งตัวนี้มาแล้วก็หลักสิบที่เป็นเลขสามเดินนะคะก็จะเป็นตัวนี้สามหนึ่งแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะท่านอันนี้พูดถึงเลขหนึ่งมานะตัวนั้นมันจะเป็นสี่สามนะคะมันก็จะไม่มีในเลขหนึ่งนะลองเลือกดูนะคะเนี่ยอันนี้อาจารย์จับกับ แต้มให้ใช่ไหมจับแต้มแล้วเรามาดูที่ครบ หกก็มีในครบนะคะหก แล้วก็มีหนึ่ง แล้วก็เนี่ยหนึ่งสามมีหนึ่งห้ามีหนึ่งเจ็ดก็มีแต่เจ็ดก็ติดมายากนะคะของตัวแปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ดเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องจัดก็ได้นะคะ นี่จัดไปแล้วก็หนึ่งห้าถ้าเกิดจระเข้ฟาดหางเอาอยู่นะเลขห้านี่ก็จะไม่มีนะคะเนี่ยก็จะเหลือแค่ สามหนึ่งนะ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แล้วใครจะชอบแนวทางของ หนึ่งหนึ่งนะคะมีเลขหนึ่งมันก็สามารถเบิ้ลได้ หนึ่งหนึ่งก็มา ประมาณสิบกว่างวดแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบงวดแล้วนะเคยมาเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ย หนึ่งหนึ่งนี่ก็มาได้อยู่นะ มันได้แต้มสองใช่ไหมแต้มสองมันมี อ่าลองลองเลือกเลือกดูนะแต่ละสูตร ในที่นี้อาจารย์กำลังทำตัวเลขตัวนี้ให้อยู่นะคะคือเลขหนึ่งตัวนี้ไม่ทราบจะไปจับตัวไหนก็ไปจับกับแต้มแล้วก็มาดูแนวในแนวทางของครบมันมีเลขหนึ่งอยู่นะคะเลขหนึ่งมี อ่ะมันจะมีเลข กลางๆค่ะเลขสูงก็มีนะก็ประมาณเนี่ย ห้าหกเจ็ดเนี่ยนะ แต่ก็ ติดตัวมา มายากก็คือเลขเจ็ดกับเลขห้าก็เหลือหนึ่งเหลือสามเหลือหกแล้วก็เหลือสี่บางชุดเราจัดได้สี่สามนะสี่สามสามสี่เป็นแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ใครจะชอบแต่ขณะนี้เรากำลังเรียนได้ตัวเลขหนึ่งนี้เราจะเอาหนึ่งไปจับกับอะไรก็ตามนี้เลยหรือใครจะชอบสามหนึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่เลยแต่อาจารย์ชอบที่มีเลขคู่ผสมอยู่นะคะ อ่ะยังไม่ได้มาคัดลอกสูตรลงใหม่ให้เลยนะสูตรนั้นมันอาจารย์ใช้ดินสอทำแล้วก็เขียนเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอเค เป็นเด่นนะเป็น สูตรโบราณเดี๋ยวอาจารย์ลื้อนิดนึงอาจจะเจอนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง หรืออาจจะไม่เจอ มันจะเป็นเล่มเก่าๆอยู่ เล่มเก่าๆเลยอะสูตรเนี้ย หายากนะ แต่อาจารย์จำได้ว่าเคยให้ดูแล้วอ้าวเจอพอดีเลยนะ เสียเวลาอีกนิดหน่อยนะเวลาจะไม่พอนะคะตรงนี้เลยนะที่อาจารย์เขียนเนี่ยฮะเห็นไหม มันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกสี่สี่ อันนี้สูตรอันนี้สูตรอมตะตลอดชีพนะมันเคยหลุดมาสามงวดติดเลยปกติมันเดินดีนะคะสูตรนี้ เออมันหลุดมาสามงวดแล้วมาเริ่มเข้าสี่สี่เนี่ยงวดนี้มันเป็นแนวของเลขคู่นะ แปดกับศูนย์ก็ไม่มาในครบล่างใช่ไหมครบล่าง ก็จะเหลือแค่หก สี่ แล้วก็สอง นี่ค่ะ ก็ชอบอยู่นะแนวทางของเลขหกแล้วมีเด่นล่างระยะยาวก็มีแนวทางของเลขหกนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ไม่ทราบอาจารย์วางเคยวางให้ไปหรือยังนะคะ สูตรนี้เนาะไปดูซะหน่อยเลย สูตรนี้ ตั้งแต่งวดที่ออกห้าห้าระยะยี่สิบสองงวดรวดเลยนะสามตัวเดินดีนะคะท่านผู้ชมนี่ ตามนี้เลยงวดนี้ได้หกศูนย์สอง หกศูนย์สอง เด่นนะเดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้ให้ เด่น เด่นมันมีหก มีศูนย์แล้วก็มีสองค่ะ ค่ะอันนี้หนึ่งนะจะเป็นหนึ่งหกเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแต้มสามมันไม่มีนะคะก็จะเหลือแค่ หนึ่งหกกับหนึ่งศูนย์นี่อ่าแล้วแต่ใครจะชอบ อันนี้เด่นนะระยะยาวนะยี่สิบสองงวดรวดเลย หก หรือว่าศูนย์โอเคมันจะไม่ค่อยแห้งนะเปื้อนเลยนิดนิดนิด อ่าตามนี้เดี๋ยวลอง ขณะนี้เรากำลังพูดถึงสูตรนี้ก็มีเลขหนึ่งอยู่นี่ฮะแล้วจะจับหนึ่งหกก็ได้นะแนวของเลขคู่ แต่ครบในทางเลขศูนย์มันไม่มีนะคะในครบเนี่ยฮะ งั้นตัวนี้เลยตัวเดียว เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แต่ละสูตรก็จะได้เพียงสูตรละตัวเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งหกไปเลยนะคะตัวนี้เพราะศูนย์ศูนย์ไม่มีในครบนะคะ สองไม่มีก็ศูนย์ไม่มีตัดออกไปเนาะเหลือหกนะคะ ตามนี้เลยนะ เราต้องดูแบบรอบด้านนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แล้วแต่ใจท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปนะคะ โชคใครโชคมันนะตามนี้เลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็อาจารย์ก็ ฝากนะคะเลขวิ่งตัวเดียวนะคะจะยังเดินมาอยู่ประมาณแปดงวดแล้วนะงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ